สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ช่างหลิวคนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับ วันนี้ผมได้รับเครื่อง ทู meter นะครับ เครื่องวิทยุสื่อสารจากเพื่อนสมาชิกนะครับ KENWOOD นะครับ ที เอ็ม สองหกหนึ่ง นะครับ ที เอ็ม สองหกหนึ่ง อาการก็คือ อา หูตึงนะครับ หูตึง นะครับ ผมมามาครั้งแรกก็ทดสอบนะครับ ทดสอบก็หูตึงนะครับ นะครับ sensitivity นี่ สิบสอง ดี บี standard อยู่ที่ ลบหนึ่งร้อยสิบสาม ดี บี เอ็ม นะครับ ก็ถือว่าตึงมากนะครับ ตึงมาก แล้วก็ ผมก็เลยทำการทดสอบนะครับ ทดสอบ เช็คความถี่ก่อนว่าตรงไหมนะครับ ก็ความถี่เพี้ยนไปนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะ นะครับ ผมก็ปรับคืนมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีการปรับ นะครับว่าไอ้ที่ มีปุ่มๆให้เราปรับเนี่ยเขาปรับอะไรบ้างนะครับสำหรับ เจ้าตัว KENWOOD ที เอ็ม สองหกหนึ่ง นะครับ เป็นเครื่องรุ่นค่อนข้างเก่าหน่อยนะครับ พลาสตงพลาสติกก็เริ่มแตกเริ่มร้าวแล้วนะครับเนี่ย พลาแตกเนี่ยครับหักเลยตรงนี้นะครับ ผมก็เอากาวติดไว้นะครับ ก็กรอบตรงนี้ก็หักแตกนะครับ เป็นพลาสติกมันกรอบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ไอ้ ที่ ตัวปุ่มเยอะๆนะครับ กล่องเยอะๆนะครับเนี่ยเขาไว้จูนอะไรนะครับเขาไว้จูนอะไรนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันนะครับ ถ้าตัวเครื่องเนี่ยนะครับส่งไม่ตรงความถี่นะครับ ส่งไม่ตรงความถี่เราก็ทดสอบนะครับ นะครับ เอาสัญญาณออกไปนะครับ ใส่กับ attenuator นะครับ หรือว่าใส่กับ dummy load ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใส่กับ dummy load ท่านจะต้องมี directional coupler นะครับ มา tap เอาสัญญาณออกไปทดสอบนะครับ นะแต่ถ้าท่านออกไปแล้วท่านต่อเข้า attenuator เหมือนผมเนี่ยนะครับ attenuator ห้าสิบเก้าจุดสาม ดี บี นะครับตัวนี้ นะครับรวมทั้ง สายนำสัญญาณจากตรงนี้นะครับ ไปจนถึงปลายสายนำสัญญาณอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ ก็คือสายนำสัญญาณฝั่งนั้นมาเข้านะครับ แล้วก็ออกผ่าน atten อีกตัวหนึ่ง สิบ ดี บี นะครับ แล้วก็ออกสายนะครับ แล้วก็ มาเข้าหน้าเครื่องนะครับ มาเข้าหน้าเครื่องนะครับ atten ในระบบรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสาม ดี บี นะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่า เราจะปรับ ปุ่มต่างๆนี่เขามีอะไรให้เราปรับบ้างนะครับ กล้องก็ไม่ได้ใส่ขาตั้งนะครับ เป็น ใช้มือจับเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราเช็คความถี่ก่อนนะครับ กดส่งออกไปแล้วใช้ frequency counter นะครับ วัดความถี่ว่าความถี่เขาออกตรงไหมนะครับ เราจะปรับความถี่ให้ตรงปรับปรับตรงนี้นะครับเนี่ยตรง ที ซี หนึ่ง เนี่ยนะครับ ที ซี หนึ่ง นะครับ มันเป็น trimmer นะครับ เป็น trimmer ปรับนะครับ ใช้ไขควงพลาสติก หรือว่าไขควงเซรามิก ไขควงไม้นะครับแหย่แล้วก็ค่อยๆ ปรับทีละนิดนะครับนะครับ กดส่งแล้วก็ปรับนะครับ ปรับทีละนิดให้ความถี่เขาตรงนะครับนะครับ ก็ปรับความถี่ตรงไม่ตรงปรับตรงนี้นะครับ ที ซี หนึ่ง เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ จะเห็นตัวหนังสืออยู่นะครับ ด้านข้างเป็น ที ซี หนึ่ง นะครับนะครับ ก็ trimmer ตัวนี้นะครับสำหรับปรับความถี่ตรงไม่ตรงนะครับ ทีนี้ปรับตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับเกือกม้าตัวนี้เนี่ย วี อาร์ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโค้ดโค้ดโค้ดรหัสอุปกรณ์ของเขาเนี่ยโค้ดตัวเขาเนี่ยคือ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ วี อาร์ หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยใช้ปรับ S meter นะครับ ปรับ S meter นะครับนะไม่เกี่ยวกับรับส่งนะครับ S ขึ้นสูงขึ้นต่ำไม่ได้เกี่ยวกับรับส่งนะครับ ถ้าปรับตัวนี้นะนะครับก็คือปรับ S meter นะครับให้มันตรงนะครับ ก็คืออย่างเราป้อนสัญญาณเข้าท้ายเครื่องเนี่ยลบหนึ่งร้อยเจ็ด ดี บี อย่างนี้นะครับ ก็ปรับ S meter ขึ้น สาม นะครับนะครับ เราก็ปรับตรงนี้นะครับให้ S meter มันขึ้น สาม นะครับ Input เข้ามาท้ายเครื่องเนี่ยนะครับร้อยลบร้อยสิบเจ็ด ดี บี เอ็ม นะครับ แล้วก็มาปรับตรงนี้ให้ S meter หน้าจอเรา มันขึ้น สาม เมตรนะครับเนี่ยมันขึ้น สาม เมตรนะครับ อันนี้คือปรับ S meter นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ เป็น วี อาร์ สี่ ข้างๆกันเลยนะครับเนี่ย วี อาร์ สี่ นะครับ อันนี้ปรับกำลังส่ง High นะครับ ปรับปรับกำลังส่ง High ปรับตรงนี้นะครับเนี่ย ปรับหมุนหมุน adjust ไปเลยนะครับ ว่าจะเอากี่วัตต์กำลังส่ง High นะครับนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยด้านข้างติดกันเลยเป็น วี อาร์ ห้า นะครับ วี อาร์ ห้า นี่ปรับกำลังส่ง medium นะครับนะครับ ท่านตั้งหน้าเครื่องเป็น medium ท่านกดส่งแล้วท่านมาปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ medium ก็จะมีผลกับตัว low ด้วยนะครับนะครับ low ตัว low ด้วยนะครับ ก็จะมีถ้าปรับ medium ก็ low ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับนะครับ ตัวนี้เป็น medium นะครับ ปรับ S meter กำลังส่ง high กำลังส่ง medium นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับเนี่ยอยู่ชิดกับตัวบอร์ดนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า วี อาร์ สาม นะครับเนี่ย วี อาร์ สาม นะครับ วี อาร์ สาม นี่เอาไว้ปรับอะไรนะครับ อันนี้ปรับ deviation นะครับ หรือว่าปรับ mod นั่นเองนะครับ เสียงดังไม่ดังนะครับ ปรับอยู่ตรงนี้นะครับนะครับ อยากได้ดังก็หมุนขวาขึ้นไปเลยนะครับ ก็เสียงก็จะดังแต่ว่าถ้าดังแรงเกินไปก็ over mod นะครับ เครื่องบางเครื่องก็ไม่รับนะครับนะครับ นี่คือการปรับเกือกม้าเนี่ยสีสีเหลืองๆเนี่ยมีอยู่ สี่ ตัวนะครับนะครับ S meter กำลังส่ง high medium แล้วก็ mod นะครับนะครับ mod นะครับ ปรับความถี่ตรงไม่ตรงนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ท่านจะเห็นเนี่ยกระป๋องเนี่ย หลายๆกระป๋องเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกระป๋องเนี่ยเข้าไว้ทำอะไรนะครับ อันนี้คือเราจะเอาไว้จูนภาครับนะครับ จูนรับนะครับ จูนภาครับของเรานะครับ นะครับทำยังไงนะครับ เวลาจูนภาครับนะครับ เราก็ป้อนสัญญาณเข้าที่ท้ายเครื่องนะครับ เข้าที่ท้ายเครื่อง ลบเก้าสิบสาม ดี บี เอ็ม นะครับ ลบเก้าสิบสาม ดี บี เอ็ม นะครับ ป้อนเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตั้งความถี่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ หน้าเครื่องนะครับ ก็ gen ความถี่เข้ามาก็ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ความแรงของสัญญาณเข้ามาก็เป็นลบ เก้าสิบสาม ดี บี เอ็ม นะครับ เข้ามาที่ท้ายเครื่องนะครับ ก็จะวิ่งเข้ามาผ่าน low พง low pass เข้ามานะครับ นะครับ ก็จะมาเข้าในส่วนของภาครับ ตรงนี้เป็น อ่าเป็น band pass filter นะครับเนี่ยกระป๋องเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวเนี่ยนะครับเนี่ย เป็น band pass filter นะครับสำหรับจูนภาครับนะครับ ทีนี้ พอเราป้อนสัญญาณเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราจะทำยังไงนะครับ ท่านก็ไปเอา digital meter นะครับ ที่มีทศนิยมหลายๆหลักหน่อยครับ สัก สาม สี่ สามหลัก สี่ หลักก็ได้ หรือถ้าท่านมีมิลลิโวลต์มิเตอร์ท่านก็เอามิลลิโวลต์มิเตอร์นะครับมานะครับ ground ก็จับกับแท่นเครื่องเลยนะครับ ground เนี่ยจับกับแท่นเครื่องนะครับ แล้วก็เอา สีแดงเนี่ยขั้วบวกนะครับของมิเตอร์เราเนี่ยมาจิ้มตรงนี้นะครับเนี่ย ท่านจะเห็นเนี่ย จะมีจุดตรงนี้นะครับที่ ที่เขาเขียนว่าเป็น ที พี หนึ่ง นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่ข้าง trimmer จูนความถี่เลยนะครับเนี่ยรูใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ตัวรูใหญ่ๆเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ เป็น ที พี หนึ่ง นะครับ ทำยังไงเราก็จิ้มวัดเลยครับนะครับ จิ้มวัดแรงดันนะครับ นะครับ จิ้มวัดแรงดัน ให้ปรับนะครับ ไล่จาก ตัว แอล หนึ่ง มาก่อนเลยนะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แอล สี่ นะครับ นะครับ แล้วก็ แอล ห้า แอล หก นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ปรับ นะครับมาทีละตัวนะครับ ค่อยๆปรับนะครับ ค่อยๆปรับ ให้ปรับ วัดแรงดันตรงจุดนี้ให้ได้โวลต์สูงที่สุดนะครับ ถ้าท่านหมุนขวาไปแล้วนะครับ แล้วแรงดันมันตกลง ก็ให้ท่านหมุนคืนนะครับ ท่านหมุนคืน ทีนี้ผมใช้ไอ้ไขควงเซรามิกเนี่ยจูนนะครับ ไขควงเซรามิกจูนนะครับ มันมีผลนะครับ มันมีผลนะครับ แต่ถ้าใช้ไขควงไม้หรือไขควงพลาสติกจูนไม่มีผลนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นไขควงพลาสติกหกเหลี่ยมนะครับ สวมเข้าไปแล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับ แล้วก็ดูแรงดันไฟนะครับ พอหมุนเสร็จปั๊บก็ดึงไขควงออกดูว่ามันค่าแรงดันมันมันเปลี่ยนไปไหมนะครับ นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็โอเคนะครับ ท่านปรับหมุนซ้ายนะหมุนขวานะครับ ให้ได้แรงดันไฟที่สูงที่สุดนะครับสำหรับ แอล หนึ่ง นะครับ พอเสร็จ แอล หนึ่ง แล้วก็มาที่ แอล สอง ก็ทำเหมือนกันนะครับ ปรับซ้ายปรับขวานะครับ นะครับ หาตรงช่วงที่ แรงดันมันสูงที่สุดนะครับ ก็คือวัดไฟให้ได้สูงที่สุดนะครับ หน่วย สูงที่สุดนี่ไม่ใช่ว่าต่างกันเป็นโวลต์สองโวลต์นะครับ มันต่างกันเป็น มิลลิโวลต์นะครับ ต่างกันเป็นมิลลิโวลต์นะครับ นะครับ ทศนิยมสามตำแหน่งนี่ก็ ทศนิยมตัวที่สองนะครับ จะเป็นตัวขับนะครับ ตัวเปลี่ยนหลักๆเลยนะครับ เวลาเราปรับนะครับ ก็ผมก็เลยแนะนำให้ท่านใช้ มัลติมิเตอร์นะครับ หรือว่าดิจิตอลมิเตอร์ที่มีแรงดันมีแก้ไขมี ทศนิยมหลายๆหลักหน่อยนะครับ ก็จะดีมากเลยนะครับ ก็ปรับสองเสร็จก็มาปรับสามนะครับเนี่ยปรับสามทำเหมือนกันเลยนะครับ นะครับทำเหมือนกันเลย ปรับสามเสร็จก็มาปรับเลขปรับตัวที่สี่นะครับ แอล สี่ เนี่ยนะครับ ปรับ แอล สี่ เสร็จก็มาที่ แอล ห้า นะครับ ปรับ แอล ห้า เสร็จก็มาที่ แอล หก นะครับ นะครับ แอล หก ก็ให้ได้แรงดันไฟตรงจุด ที พี หนึ่ง เนี่ยให้ ให้ได้แรงดันไฟที่สูงที่สุดนะครับ ในการปรับแต่ละคอยนะครับ นะครับ ก็ปรับเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จนะครับ ท่านก็จะได้ ภาครับที่ปรับไว้ดีที่สุดนะครับนะเพราะถ้าท่านปรับให้แรงดันมันสูงที่สุดนะครับ มันก็คือมันดีที่สุดของเขาแล้วนะครับ นะครับ ก็เสร็จแล้วท่านก็ลองทดสอบ sensitivity ดูนะครับนะทดสอบป้อนสัญญาณเข้ามานะครับ ว่า on squelch นะครับ เนี่ยปรับ on squelch เนี่ยนะครับ เขาได้กี่ ดี บี นะครับ แล้วก็ test สิบสอง ดี บี snap เนี่ย นะครับ ได้กี่ ดี บี นะครับ นะครับ สำหรับสเปคตัวนี้นะครับ sensitivity ภาครับเขานะครับ ตามสเปคที่ระบุไว้ในชีตก็คือลบหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ดี บี เอ็ม นะครับ ภาครับนะครับ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ดี บี เอ็ม นะครับสำหรับ KENWOOD นะครับ ที เอ็ม สองหกหนึ่ง เนี่ยนะครับ นะครับ ภาครับ sensitivity ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ดี บี เอ็ม นะครับ สิบสอง ดี บี snap นะครับ นะครับ ก็ สบายๆนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ ท่านจะเห็นว่าผมเอาไว้เนี่ยนะครับ มาแปะไว้เนี่ยนะครับเป็นเป็นเทป เป็นเทปทองแดงนะครับ เป็นแผ่นเทปทองแดงนะครับ มาแปะไว้ปิดนะครับ เนื่องจากว่า มันมีการรบกวนนะครับ มันมีการรบกวน ผมก็เลย นำเทปมาปิดนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวกระป๋องเนี่ยนะครับ เขาติดกับกาวด้านบนด้วยนะครับนะครับ เวลาเรา นำมือนำอะไรมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะก่อนหน้าที่ผมจะปิดเนี่ยนะครับ เอามือมาถูตรงนี้เนี่ยมันจะรับไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ ลำโพงก็มันจะรับไม่ได้เลยนะครับ ผมก็เลยต้องนำมาปิดนะครับ ปิดตรงสามคอยนี้ไว้นะครับ ก็ มันก็ไม่มีผลครับทีนี้นะครับ ถึงลำโพงวางหรือว่าเอามือมา ทำงานแถวๆนี้ก็ไม่มีผลกับภาครับนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดฝานะครับ โอเคครับ ก็ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ทดสอบที่ความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสองร้อยนะครับ หนึ่งสี่ห้าจุดสองศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ On squelch นะครับ นะครับ test on squelch ดูก่อนนะครับ นะครับ test on squelch ลดเสียงลงหน่อยครับ โทนจะหนวกหูนะครับ โอเค เรามาเริ่มทดสอบ on squelch ดูนะครับ ตอนนี้ลบร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ นะครับ ลบร้อยยี่สิบสี่นะครับ ลบร้อยยี่สิบสี่ก็ squelch เปิด แต่ว่าโทนมันไม่ค่อยชัดนะ นะครับ โทนยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ลบร้อยยี่สิบสี่นะครับ อ่า ลบร้อยยี่สิบสามก็โทนเริ่มชัดขึ้นมานะครับ อันนี้ลบร้อยยี่สิบสองนะครับ โทนก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ห้าสิบห้าสิบนะครับ อืม ตอนนี้ลบร้อยสิบเก้านะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ลบร้อยสิบเก้านี้ โทนก็ค่อนข้างชัดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ สิบสอง ดี บี นะครับ ทดสอบแบบใช้ Snap Meter ทดสอบนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมให้ท่านดูก่อนนะครับ นะครับ ลดลงไปลบร้อยยี่สิบนะครับ เสียงซ่าเริ่มมาแล้วนะครับ นะครับ squelch ปิดแล้วนะครับ นะครับ โอเคนะครับ off นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับไปโหมด sensitivity นะครับ ความถี่ก็ความถี่เดียวกันเลยนะครับ นะครับ หนึ่งสี่ห้า สองร้อยนะครับ on นะครับ on แล้วก็ ทำไมเสียงไม่ออก อ๋อ เพราะว่า มาแต่ความถี่ยังไม่มีโทนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ปล่อยโทนนะครับ เดี๋ยวเราต้อง นำสายลำโพงไปต่อ เข้าที่ท้ายเครื่องนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ อ่า โอเคครับ ก็ ต่อสายลำโพงหลังเครื่องเรียบร้อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ผมก็จะกดรันนะครับ เราจะสังเกตที่ S meter นะครับ จะ full scale แล้วก็ค่อยๆลดลงมานะครับ เกิดอะไรขึ้นอ๋อ โอ้ โอเคนะครับ emitter ค่อยๆลดลงหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องนะครับ อยู่ที่ลบร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปด ดี บี เอ็ม นะครับลบร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปด ดี บี เอ็ม นะครับ สิบสองจุดหนึ่ง ดี บี เซนติเมตรนะครับ ทดลองใหม่นะครับ ครับ สิบสอง สิบสอง ดี บี snap นะครับ ก็ลบร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ดี บี เอ็ม นะครับสำหรับความไวภาครับนะครับ ความไวภาครับก็ถือว่าโอเคนะครับ จริงๆ Kenwood นี่ก็เป็นต้นตำรับของ ความไวภาครับอยู่แล้วนะผมว่านะ มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ถ้าเรา ถ้าท่านใดเคยใช้ Kenwood มานะครับ พวกตระกูล ที เอ็ม เนี่ยนะครับ หูดีมากนะครับ หูไวหูดีนะครับ เจ้าตัว Kenwood นี่ยอมรับเลยนะครับ ก็ สุดยอดนะครับ นะครับ เครื่องก็สภาพก็พลาสติกอะไรแตกหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยัง ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ความถี่ก็ตรงนะครับ ตรงดีนะครับ แต่ว่า ทดสอบน่าจะลำบากเพราะว่า ตัวแจ็คเสียบเนี่ยนะครับ ผมได้เอาสายแลนมาทำเอานะครับ เนี่ย ช็อต ช็อตสายเอา <laughs> สมเพชตัวเองมากเลย เพราะว่าไม่ได้ทำไว้เลยนะครับ Kenwood เนี่ยนะครับ นะครับ แล้วก็ ตัว yaesu ก็หายนะครับ สายหายไปไซหมูนี่เนาะลงมองไวนะครับ ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกไปซื้อปลั๊กแปด pin มา แล้วก็มานั่งประกอบสาย นะครับ ทำสายไว้ สำหรับตัว Kenwood ด้วยนะครับ Kenwood ก็ จ้ำนะครับ อะไรวะสายไหนกับสายไหนไม่รู้นะครับ เนี่ยสายขาวฟ้าเนี่ยนะครับเนี่ย ขาวฟ้าเนี่ยกับสีเขียวนะครับ นะครับช็อตกันนะครับ ก็จะเป็น ที เอ็กซ์ นะครับ สำหรับใครที่ใช้สายแลนแบบผมนี้นะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น up หรือ down ไม่รู้เนี่ยนะครับ มี up down ครับ up down ตัวนี้ก็จะเป็น down นะครับสองอันนี้ up down นะครับ ก็จะมีไฟ แปดโวลต์นะครับ ตัวนี้ไฟแปดโวลต์เนี่ยนะครับเนี่ย ไฟแปดโวลต์ อันนี้ พี ที ที อันนี้ ground นะครับ นะครับ ก็นั่งไล่สายนะครับ เรามาจิ้มเอานะครับ ก็พอได้ ที เอ็กซ์ ทดสอบนะครับ ก็โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมนะครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ผิดพลาดประการใดผมกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ นะครับ ผมขอบคุณที่รับชมนะครับ มีข้อสงสัยสอบถามได้ที่เพจช่างหลิวคนเดิมนะครับ ผม ก็ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ อยู่แต่บ้านอย่างเดียวนะครับ งานเต็มบ้านเลยนะครับ ห้องแบบรกเลยนะครับ ตอนนี้ เครื่องอะไรไม่รู้กองเต็มนะครับ ขนาดว่าขยายห้องด้านหน้า ด้านหน้าห้องทำงานผมออกไป แล้วก็เอาช่างเอาอะไรมากั้นห้องกระจกนะครับ นะครับ กั้นเสร็จก็ของเต็มเหมือนเดิมครับ นะครับ ห้องข้างในก็เต็ม ห้องข้างนอกที่กั้นใหม่ก็ เริ่มแล้วครับนะครับ เริ่มแล้ว เพราะว่าเครื่องส่งวิทยุกระจายเสียงนี่ของเต็มห้องเลยครับ แทบจะไม่มีที่เดินแล้วครับตอนนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับผม นะครับสำหรับท่านที่ สนใจนะครับ สอบถามนะครับข้อมูลนะครับ สงสัยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องนะครับ ก็ถามมาได้นะครับ ถ้าผมมีข้อมูลผมก็จะตอบให้นะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลก็ คงต้องผ่านไปก่อนนะครับผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ผมช่างหลิวคนเดิมครับ สวัสดีครับ